มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกส่งสัญญาณเปรยเร่งรัดงาน 1 ปีที่เหลือ จะอยู่ต่ออีกแค่ 1 ปี วันที่ 8 มิถุนายน 64 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมนะคะ ได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ตอนหนึ่งว่ามีการหารือหลายเรื่องในครม.นะคะ ซึ่งตนเองมีความเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนว่าทำอย่างไรจะให้หลุดพ้นจากความยากจนได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ผมได้สั่งการและมอบหมายนโยบายไปแล้วว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดหลายๆกิจกรรมในช่วงระยะเวลา1ปีที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบัน และเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่เกิดผลสัมฤทธิ์ส่งต่อไปในวันข้างหน้าให้กับรัฐบาลชุดต่อๆไป ทั้งนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติตามแผนงาน 1 ปี และแผนงานระยะปานกลาง 3 ปี ยุทธศาสตร์ 5 ปี ซึ่งคือความต่อเนื่องและก็สอดคล้อง สุดแล้วแต่รัฐบาลใดจะเข้ามารับผิดชอบต่อไปตามนั้น ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ต่อเนื่อง แล้วจะทำไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอยืนยันว่าจะทำทุกอย่างให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ไม่ละเว้นใครแม้แต่คนเดียว จะทำให้มากที่สุดและทุกจังหวัดด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนรักคนชอบ ตนเองไม่ได้ทำงานแบบนั้น และเห็นได้ว่าหลายอย่างมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ ตนก็จะไปโกรธเคืองใครไม่ได้ ขอให้ระมัดระวังความขัดแย้งกันที่มันจะเกิดขึ้น ทำให้บ้านเมืองไม่มีเสถียรภาพ และทำให้การทำงานต่างๆเป็นไปไม่ได้เลย แผนงานโครงการต่างๆเดินหน้าต่อไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์นะคะ กล่าวทิ้งท้ายอีกตอนหนึ่งนะคะว่า ตนได้ย้ำว่าอีก1ปีนี้จะต้องมีผลสำเร็จที่สามารถจับต้องเป็นรูปธรรมได้ ว่าเรามีการแก้ไขปัญหาอะไรไปแล้วบ้าง และอีก1ปีข้างหน้าจะทำแผนงานอะไรเอาไว้ล่วงหน้า เตรียมแผนเอาไว้ ทางนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมีวาระถึงปี 2566 หรืออีกประมาณ 2 ปีข้างหน้าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ